ค่ะกราบสวัสดีนะคะ พบกับช่องพังน้องปุ๋ย family นะคะ ขอบคุณคะแนนจากคุณแม่ๆนะคะ คุณแม่ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่เมตตา ต่อครอบครัวของน้องปุ๋ยนะคะ คะแนนทุกๆคะแนนของคุณแม่ๆนะคะ หนึ่งคันสิบล้อของคุณยายๆนะคะ ก็มาถึงตอนเย็นนะคะหนึ่งหมื่นห้าพันคะแนนนะคะ คะแนนที่ได้จากคุณแม่ๆนะคะ มีค่าทุกๆคะแนนนะคะ เป็นต้นทุนนะคะ ที่จะซื้อต้นสับปะรดให้กับคุณยายๆนะคะ ตอนนี้ก็ มาถึงมืดพอดีนะคะหนึ่งคันสิบล้อของคุณยายนะคะ ขอบคุณคะแนนจากคุณแม่แม่ FC คุณแม่ใจบุญทุกๆท่านนะคะ ที่เมตตาต่อครอบครัวของน้องปุ๋ย family นะคะ คุณยายๆนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณ ทุกท่านมากเลยนะคะ ที่เมตตาต่อครอบครัวของน้องปุ๋ย family นะคะ คะแนนทุกๆคะแนนมีค่านะคะแล้วก็แบ่งเป็นต้นทุนซื้อสับต้นสับปะรดนะคะหนึ่งหนึ่งคันรถของคุณยายนะคะ ก็หนึ่งหมื่นห้าพันคะแนนนะคะ ทุกๆคะแนนของคุณแม่ๆนะคะ มีค่ามากๆนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เมตตาต่อครอบครัวของน้องปุ๋ย family นะคะ ต้นสับปะรดของคุณยายก็มาหนึ่งคันสิบล้อนะคะ คุณแม่ใจบุญใจดีนะคะ คุณพ่อ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่เมตตาต่อครอบครัวของน้องปุ๋ยนะคะ แม่ควานก็ รู้สึกซาบซึ้งต่อน้ำใจของคุณแม่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่เมตตาต่อครอบครัวของน้องปุ๋ย family นะคะ คะแนนของคุณแม่ๆนะคะ เราก็ได้แบ่งเป็นซื้อต้นสับปะรดให้คุณยายนะคะ แล้วก็แบ่งเป็นซื้อพันธุ์หญ้าเนเปียนะคะ ตอนนี้ก็ ฝนตกปรอยๆลงมานะคะ รถสิบล้อก็เพิ่งมาถึงเมื่อกี้นะคะ ก็ ใกล้มืดแล้วนะคะ แม่พานก็เลยได้ มาลง ช่องไว้ให้กับคุณแม่ๆได้รับชมนะคะ คะแนนของคะแนนของคุณแม่ๆนะคะ แม่พานต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่ใจบุญคุณแม่ใจดีนะคะ ที่เมตตานะคะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่เมตตาต่อครอบครัวของ น้องปุ๋ยนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพันคะแนนนะคะหนึ่งพันสิบล้อของคุณยายนะคะ ก็เดือนหนึ่งคุณยายก็จะสั่งประมาณสองคันสิบล้อนะคะ คุณยายสี่เชือกแล้วก็น้องปุ๋ยหนึ่งเชือกนะคะ ก็ กินเยอะมากๆนะคะ คุณยายกินได้ทั้งวันนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเอาลงนะคะ รถเพิ่งถอยมานะคะพ่อขวัญก็เอาปิกอัพมาใส่ท้ายไว้ก่อนนะคะ ตอนเช้าจะได้เอาไปให้คุณยายๆนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่ใจบุญคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่ อุดหนุนช่วยคุณยายๆนะคะ คุณยายๆทุก ทุกๆคะแนนของคุณแม่ๆนะคะ มีค่ามากๆนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่ใจบุญนะคะ คุณพี่ FC ทุกท่านนะคะ ใกล้มืดแล้วนะคะ ก็ น่าจะลงเสร็จมืดนะคะ วันนี้เพราะว่ามาถึงเมื่อกี้นะคะ แม่ควานก็ได้ถ่ายวิดีโอไว้นะคะ ให้กับคุณแม่ๆได้รับชมนะคะ หนึ่งคันสิบล้อเมื่อคันก่อนนะคะ ก็เป็นของคุณแม่ยุ้ยนะคะ ที่เมตตาซื้อให้กับคุณยายาช้างนะคะ ครอบครัวของน้องปุ๋ยนะคะ ก็เพิ่งหมดไปนะคะ ตอนนี้แม่ควานก็ได้มีคะแนนนะคะ คุณแม่ได้เติมคะแนนมาให้นะคะ แม่ควานก็สะสมเป็นต้นทุนนะคะ ที่จะซื้อต้นสับปะรดนะคะหนึ่งคันรถก็หนึ่งหมื่นห้าพันคะแนนนะคะ หนึ่งเดือนก็น่าจะกินได้ถึงสองคันรถนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่ใจบุญคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านมากนะคะ ที่เมตตาต่อครอบครัวของน้องปุ๋ย family นะคะ สุดท้ายก็ ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะทำกิจการสิ่งใดนะคะ คุณแม่ เอฟ ซี คุณพ่อ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่เมตตานะคะ กิจการของคุณแม่ละรุ่งเรืองนะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ คุณแม่ทุกๆท่านนะคะ ขอให้มีแต่สุขภาพแข็งแรงพ้นจากโรคภัยนะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ ขอให้มีความสุขความเจริญทุกๆท่านนะคะกราบสวัสดีนะคะ